ก็ปรับตัวลงมาต่ำที่สุดในรอบ 6 เดือนค่ะ เราจะมาคุยกันถึงแนวโน้มราคาทองคำกับคุณฐิภา นววัฒนทรัพย์ค่ะ ประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัท YLG Bullion and Futures จำกัดคุณฐิภาสวัสดีค่ะ
ค่ะดร.รุ่งทิพย์สวัสดีค่ะ
ค่ะคุณฐิภาคะราคาทองคำเนี่ยดูเหมือนว่าทำสถิติสูงสุดนิวไฮครั้งแล้วครั้งเล่าแต่ว่าช่วงนี้ปรับตัวแผ่วๆลงมาแล้ว อยากทราบนะคะว่ากระแสในช่วงของไตรมาสนี้จะเป็นยังไงบ้างคะ
ค่ะก็สำหรับในช่วงไตรมาสนี้เราก็ยังมองเป็นขาขึ้นของราคาทองคำนะคะแต่ว่า
ค่ะ ค่ะ
สำหรับตัวราคาทองคำเมื่อคืนนี้ที่ผ่านมานะคะแล้วก็ในช่วงสัปดาห์ที่จะถึงนี้เราน่าอาจจะยังได้เห็นการพักตัวเล็กน้อยของราคาทองคำหลังจากที่มีการปรับขึ้นมาอย่างต่อเนื่องในช่วง1เดือนที่ผ่านมาก็คือขึ้นมาประมาณ200เหรียญ US ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ได้โดยที่ยังไม่มีการหยุดพักนะคะแล้วก็ประกอบกับอย่างที่ดร.รุ่งทิพย์บอกก็คือว่ามีในเรื่องของการปรับตัวลงของราคาน้ำมันเมื่อคืนนี้แล้วก็ในเรื่องของการแข็งค่าของค่าเงิน
ค่ะ อืม
สกุลUS ดอลลาร์ด้วยนะคะ
ค่ะ
ก็เลยทำให้มีการโยกย้ายการลงทุนแต่ว่าเราก็มองว่าเป็นการพักฐานของราคาทองคำในช่วงสั้นๆโดยที่จุดแนวรับของราคาทองคำต่อไปก็อยู่ที่ระดับประมาณ 1,630 เหรียญ US ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์แล้วก็
ค่ะ
1,600 เหรียญ US ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ก็คือสามารถเป็นจุดที่นักลงทุนสามารถเริ่มทยอยสะสมถ้าต้องการลงทุนระยะกลางระยะยาวในปีนี้ได้ค่ะ
ค่ะและสำหรับราคาในเมืองไทยก็ยังมีความไปผกผันกับอัตราแลกเปลี่ยนด้วยนะคะตรงนี้คุณฐิภามองยังไงคะในเมื่อดอลลาร์อ่อนลงมาตอนนี้อาจจะแข็งค่าขึ้นมาเล็กน้อยแล้วนะคะแต่ว่าเมื่อแปลงเป็นเงินบาทก็ยังแข็งค่าขึ้นมากรอบของการเคลื่อนไหวทองคำทั้งทองรูปพรรณทองแท่งในบ้านเราจะอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่คะ
ค่ะก็สำหรับตัวทองรูปพรรณเองนะคะก็มีโอกาสที่อย่างในช่วงสั้นๆตอนนี้ก็มีในเรื่องของค่าเงินบาทที่ยังมีโอกาสในเรื่องของการอ่อนค่าลงนะคะเนื่องจากค่าเงินดอลลาร์ที่มีการแข็งค่าขึ้นนะคะแต่ว่าก็
ค่ะ ค่ะ
จะดูจากตัวที่ราคาทองคำในช่วงสั้นๆนี้น่าจะได้มีการพักฐานลงมาบ้างนะคะดังนั้นจุดที่สามารถเริ่มทยอยสะสมของตัวทองคำแท่งก็สามารถเริ่มทยอยสะสมได้แถวๆประมาณสัก 22,500 บาทลงไปแถวๆนั้นก็สำหรับตัวทองคำ
ค่ะ
96.5 ก็มองว่าเป็นจุดที่น่าจะเริ่มสามารถทยอยสะสมได้นะคะแต่ว่าในช่วงปลายปีคือเรามองว่าก็ยังมีโอกาสที่จะเห็นทองคำที่ระดับประมาณ 1,700 เหรียญ US ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์หรือว่าถ้าเทียบเป็นเงินบาทก็น่าจะได้เห็นแถวๆประมาณสัก
อืม
23,500 บาทจนถึง 24,000 บาทต่อบาททองคำได้เพราะว่า
อืมค่ะ
อย่างในช่วงนี้เองล่าสุดเองทาง IMF เองก็เพิ่งออกมาพูดให้ข่าววันนี้เองนะคะว่า
ค่ะ
เร็วๆนี้เองก็มีธนาคารกลางหลายๆประเทศเองรวมทั้งประเทศไทยด้วยที่ทยอยสะสมทองคำเพิ่มมากขึ้นนะคะไม่ว่าจะเป็นไทยเองแล้วก็เกาหลีใต้เองแล้วก็แนวโน้มโดยรวมดูแล้วก็ธนาคารกลางทั่วโลกก็น่าจะมีแนวโน้มในการสะสมทองคำเพิ่มมากขึ้นเปลี่ยนจากการสะสมในตัวค่าเงิน
อืม ค่ะ
US ดอลลาร์อันนี้ก็จะเป็นอุปทานอีก เป็นอุปสงค์อีกฝั่งหนึ่งที่ทำให้ราคาทองคำน่าจะมีการปรับตัวสูงขึ้น
ค่ะแล้วคุณฐิภานะคะมองดูไปแล้วมีเรื่องของ silver นะคะหรือว่าเงินเนี่ยเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยหลายคนก็ไปลงทุนในเงินเงินนี่มีความเสี่ยงมากน้อยแค่ไหนคะในช่วงนี้หรือว่าราคานี่เป็นไปตามราคาของทองคำ
ค่ะก็ราคาของเนื้อเงินเองนะคะก็ค่อนข้างไปในทิศทางเดียวกันกับราคาทองคำช่วงนี้ก็มีการย่อตัวลงมาอยู่ที่ระดับประมาณ39เหรียญ
ค่ะ
US ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์นะคะก็
ค่ะ
มีการปรับตัวลงมาลดตามตัวราคาทองคำซึ่งจริงๆราคาที่สามารถเป็นจุดสามารถทยอยสะสมได้สำหรับนักลงทุนระยะกลางกับระยะยาวนะคะก็
ค่ะ
ดูแถวๆประมาณสัก37เหรียญ US ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ก็ยังสามารถทยอยสะสมได้เพื่อรอจังหวะที่มีการดีดตัวขึ้นไปอีกครั้งหนึ่งของปลายปีนี้นะคะแต่ว่าราคาของตลาดการลงทุนในเนื้อเงินอาจจะต้องมีความระมัดระวังมากกว่าเพราะว่าผันผวนได้มากกว่าราคาทองคำนะคะ
ค่ะ ค่ะเหวี่ยงแรงกว่านะคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะวันนี้ขอบคุณนะคะคุณฐิภา นววัฒนทรัพย์ค่ะประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัท YLG Bullion and Futures จำกัดนะคะและหุ้นในสหรัฐค่ะร่วงลงมาแรงทีเดียวนะคะกว่า500จุดวันนี้ลงทุนกันด้วยความระมัดระวังค่ะ